อ่ะ นะครับ เว้าแล้วก็เทลงไปเลย มีกุ้งพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ผมต้มน้ำปลาร้าเอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลองชิมก่อนจักหน่อยหนึ่ง ได้การแล้วพี่น้อง ได้การแล้ว ตื่มอีกจักหน่อยหนึ่ง ตื่มอีกจักหน่อยหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ ช่างอ้อนมาอีกแล้วนะครับ มาพ้อพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือได้แนวแซ่บๆนะครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องอีก มื้อนี้ผมได้เป็นเมนูข้าวปุ้นนะครับ เดี๋ยวสิมาซาวน้ำปลาร้า อ่ะ นะครับ เว้าแล้วก็เทลงไปเลย มีกุ้งพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ผมต้มน้ำปลาร้าเอานะครับพี่น้อง เอา บ่แม่นน้ำยาเด้อครับ บ่แม่นน้ำยา บ่แม่นน้ำยาป่า บ่แม่นน้ำยาหยังดอก ผมต้มน้ำปลาร้าเอา ใส่กุ้งพร้อมพี่น้อง เอา นะครับ บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งดอก เพราะว่ามันง่ายๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ <laughs> เว้าสู่ฟังกันแล้วกันเนาะ มันใส่อีหยังแน่ เอา นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคนให้เข้ากันก่อนนะครับพี่น้อง ได้กุ้งมาเบิ่งแหน่ มีกุ้ง ใส่กุ้งมาพร้อม โอ้ย มันหล่นออกละ อ่ะ ซ่างมัน มีถาดฮองข้างล่างอยู่ บักหลายเลยพี่น้อง คือสิกินบ่เบิดดอก <laughs> เอ้า นะครับ ถ้าคนหน่อยอะ ถ้าคนใส่หน่อยก็ย้านบ่อิ่มนะครับ คนหลายก็แล้วกันนะ กินบ่เบิดก็คือสิเกือบเบิดอยู่ดอก <laughs> อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมลองซิมมาก่อนจักหน่อยหนึ่ง ได้การแล้วพี่น้อง ได้การแล้ว อ่ะ ตื่มอีกจักหน่อยหนึ่ง ตื่มอีกจักหน่อยหนึ่ง เอา อ่ะ แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง บาดนี้ มาลงมือกันเลยนะครับ ใส่ส้อมหมุนเอานะครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่นะครับ ผักกินกับก็จะมี อ่ะ ใส่นี่ก่อน มีผักบุ้งลวกนะครับ ผักกันจองนะครับพี่น้อง ผักกันจองหรือว่าบ้านผมเอิ้นผักพายนะครับ ทางอุบลบ้านผมพุ้นล่ะ เพิ่นเอิ้นผักพาย ตัวนี้ผักกะแยะ หรือว่าผักสะระแหน่ แล้วก็ผักกรอบ มาครับพี่น้อง บาดนี้ลงมือเลยบาดนี้ครับ ขอฮะ ใส่กุ้งนำ เอาผักพายลงไปเลย แล้วก็หมุนขึ้นแนวนี้ครับ อันนั้นครับพี่น้อง น้ำปลาร้าผมต้มใส่ น้ำปลาร้าขวด ต้มใส่น้ำปลาร้ามีน้ำเปล่า แล้วก็ไอ้อันนั้นครับพี่น้อง หอมแดงนะครับหอมแดงตำพอแตกๆเนี่ย นะครับแล้วก็มีตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับผงชูรสนะครับ เขาต้มน้ำให้เดือด นะครับบานนี้ก็ต้มให้เดือด พอน้ำเดือดๆแล้วก็เอาทิมกุ้งลงเลย แล้วก็ปิดแก๊สนะครับซ้ำนั่นละนะครับวิธีการเฮ็ด เอาเฮียสามีน้อง <laughs> ขออภัยครับ กุ้ง กุ้งมันอยาก ข้าวปุ้นมันอยากขาดแน่หน่อย นั่งอยู่ในบ้านครับพี่น้องมื้อนี้นั่งอยู่ครัว แซ่บ สดน้ำก่อน เกือบมัน <coughs> เกือบมันลงเปล่า แกะอยู่ได้ครับพี่น้องในกุ้งในแกะอยู่ แต่ว่าไอ้หัวมันตัดเอาเพราะว่า ให้มันมีมันนะมีมันกุ้งได้เนี่ย หอมแดง หอมครับ ผักนี่ก็กรอบกรอบ <coughs> ยันหยิบบ่ขึ้น <coughs> ก็เลยใส่ส้อมเอา <coughs> ม้วนผักใส่ น้ำนัวนัวครับเนี่ย เฮาปรุงเอาแบบพอดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเฮามาใส่แค่พริกป่น แซ่บพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยลอง ไปจัดนะครับพี่น้อง เฮ็ดคือจังผมว่าล่ะแซ่บ ขออภัยครับพี่น้อง เนี่ย ตอนแรกว่าสิกินบ่เบิด กินไปกินมามันสิเบิดอยู่เลยครับ ครับ หอมๆเลย เข้ากันเข้ากันครับ ออกกันตรงนี้วะ <coughs> สุดยอดครับพี่น้อง เอา ส่ำนี้แหละครับ อู้ เหงื่อ <coughs> เหงื่อออกนะครับ เทิงเผ็ด เทิงเผ็ด เทิงแซ่บนะครับเนาะ เอานะครับพี่น้องนะ ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับนะครับ สำหรับเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะครับ แซ่บๆเลยนะครับ บ่ได้กินโดนเติบนะครับ โอ้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นคือเก่านะครับ สำหรับเมนูพวกประเภทแนวนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คือเก่า เบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าผมสิเอาเมนูอิหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ